ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ยี่สิบเก้า จังหวัดเตรียมรับฝนวันนี้ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนที่จะเข้ามา โดยพื้นที่ฝนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ โดยพื้นที่ฝน ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้แก่บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต กระบี่ รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดูแลและรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วย เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ